สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับพบกับแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะจ๊ะในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะอ่ะมาวันนี้หัวข้อของเรานะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเรามาเราไปดูกันเลย แม่หมอขอสามใบพอค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะจ๊ะ วันนี้เขาอยากบอกอะไรกับเรา ขอสามใบค่ะ อ่ะใบแรกนะคะสิบไม้ ใบที่สองหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วอะไรเอ่ยหนึ่งไม้นะคะ ว้าวใต้สำรับเป็นอะไร Magician คือคุณกับคนคนนี้ <coughs> ยังไม่มีสถานะกัน แล้วก็กำลังเหมือนจีบจีบกันอยู่ไหมกำลังเหมือนจีบจีบกำลังเหมือนกับว่ามีการแบบ take action อะไรกันแบบนี้เออโดยโดยที่ยังอาจจะแบบยังไม่ได้แบบมีสถานะกันแต่เหมือนพยายามที่จะทำให้เกิดอะเออให้มันมีสถานะอะไรอย่างเงี้ยกันเกิดขึ้น อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็เหมือนในทำนองที่ว่า เขาจะทำให้ดีนะ อืม เขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีและมั่นคงขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้คุณคอยดู ให้คุณไว้ใจเขา ให้คุณเชื่อมั่น แล้วก็ยอมเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาเถอะ เออ อ่ะ แล้วเนี่ยก็คือข้อความก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาก็อยากจะบอกอีกว่าประมาณแบบว่า อืม เขาจะทำทุกอย่างเนาะเขาเขาเขาไม่เคยเหนื่อยเลย ไม่เคยเหนื่อยเลยกับการที่ take action กับการที่อะไรคุณอย่างเงี้ย จีบคุณหรืออะไรเงี้ยเขาไม่เคยเหนื่อยเลย เขา เขาแบบ เขาทำให้ดีที่สุดเออ แล้วเขาก็พร้อมแล้วเขาก็ยินดีที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอะและนี่ก็คือสิ่งที่เขานะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นั่นเองค่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะตรงไม่ตรงอย่างไรนะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาแล้วกันนะ อยากลงเรียนไพ่ยิปซี อยากจะใช้บริการเพื่อนคุยแก้เหงาก็ทักมาจ้ามีคนถามเพื่อนคุยแก้เหงาคืออะไรมาแม่หมอจะขอพูดในคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนคุยแก้เหงาก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการเปิดไพ่นะคะ จะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคุยให้เนี่ยแม่แม่หมอแบบเป็นเพื่อนคุยอะคุณอย่างเงี้ยเออคนที่แบบว่ามีปัญหาคนที่แบบเหงาอะไรอย่างเงี้ยเอ่อมีอะไรคับข้องหมองใจแต่ไม่สามารถพูดให้ใครฟังได้ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้อะไรเงี้ยก็มาเล่าให้แม่หมอฟังมาระบาย ให้แม่หมอฟังได้เหงาไม่มีเพื่อนไม่มีคนคุยอะไรก็เออมาคุยกับแม่หมอได้จ้ะก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ว่ามันเป็นยังไงเออเอ่อค่าบริการอะไรยังไงนะจ๊ะก็มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้จ้าก็ประมาณนี้กันอ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะใครพลังงานไม่ตรงอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ค่ะ เราพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย